สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ วันนี้ก็พามาดูหญ้าครับ อายุประมาณ 3-4 เดือนนะครับ หญ้าแปลงนี้ปลูกฝ่าหน้าแล้งมานะครับ เมื่อประมาณปลายเมษานะครับ พฤษภาหญ้าไม่มีน้ำนะครับ เหมือนจะตายนะครับ แต่มาช่วง 2 อาทิตย์ก่อนนะครับ ฝนตกนะครับ หญ้าก็เริ่มฟื้นตัวนะครับ เห็นปะ หญ้าที่ใบมันแห้งนะครับ ปลายมันแห้งๆ มันกำลังจะตายนะครับ แต่ฝนมาก่อน มันก็เลยฟื้นตัวนะครับ หญ้าหวานนะครับ ปลูกง่ายนะครับ โตก็ถ้ามีน้ำรดตลอดก็จะขึ้นไวนะครับ แต่ในแปลงนี้ไม่มีน้ำรดนะครับ ปลูกอยู่ดินบ้านนะครับ เสียงรถอาจจะแทรกเข้ามานะครับ ครับ หญ้าอายุประมาณเกือบ 4 เดือนนะครับ แต่ถ้าเรามีน้ำรดนะครับ ปลูก 2 เดือนก็สามารถตัดได้นะครับ แต่หญ้าในแปลงนี้มันไม่มีน้ำนะครับ ครับ นี่ครับ ใครสนใจพันธุ์หญ้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับ จะแอดไลน์หรือโทรมาก็ได้นะครับ สวยมากเลยครับ